ดังไหม เรามันลิเกรุ่นเก่าเปิดไมค์ยังเปิดไม่เป็นเลย และยังอุตริอยากจะใช้ของดีๆ
เกิดมาไม่เคยใช้อย่างนี้เคยใช้แต่ไม้สาย
ส่วนมากนะ เอ็งดูให้ดีเถอะ
ทำไม
งานสำคัญสำคัญเนี่ยจะมีพระเอกหล่อๆมา เปลี่ยนมาเรื่อยๆ แต่ไอตัวตลกเนี่ยมันใช้หน้าเก่าๆตลอดว่ะ
เปลี่ยนมาเรื่อยๆ ก็หน้ามึงมันทรยศอายุ
อาจารย์เด่นชัยเขาก็ เรียกเราบ่อย ไอ้ที่เรียกบ่อยไม่ใช่ตลกมันไม่มีแล้ว
ทำไม
มันเลิกไปขายกาแฟกันหมดแล้ว
<laughs> เหลือมึงกับกูนี่แหละ
เนี่ยอย่างพระเอกนพรัตน์
อย่า
ไม้หอมเนี่ย แล้วก็พระเอกนิรันดร์อัญชลี
ทำไม
อายุเขายังน้อยๆ พระเอกสองคนเนี่ยอายุยังไม่เท่าฉันคนเดียวเลยนะเนี่ย
แล้วมึงจะพูดทำไมล่ะ
จริงๆแล้วลิเกเรื่องนี้ต้องเล่นไปแล้วเมื่อมกรา เขาเลื่อน
เลื่อน ลำแบบนี้ถนัดไหมมึงอะ
ลำไม่ไหวแล้ว
อย่างมึงกับกูนี่ต้องลำจอบลำพลั่ว
จะให้ลำอะไรได้อะ
ขุดดินอยู่บ้านนอกอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้นั่งพระเพียบยังลุกไม่ขึ้นแล้วฉันเนี่ย
เป็นคนเรียบร้อย
หัวเข่าเจ๊งแล้ว ฮะเอาลำสิ ฮะ โอ้โหใช้คนแก่
เอ้า โอ้โหแล้วมันบอกมันขาไม่ดีแหมลุกได้ปับเลยไหมล่ะ มึงเอาแค่นี้เหรอ
ลิเกโตๆแล้วไปลำอะไรเยอะแยะเหรอฮะ
เอานี่ยังหอบซี่โครงบานอยู่เลย
ให้พระเอกเขาลำ
มึงรีบหยุดแล้ว
ผมนพพรัตน์ ไม้หอม
เอกเขาต้องติดไวโอเลต ตัวอย่างเรานี่ไม่ต้อง
ขอนอบน้อม มโน
แล้วเด็กๆอย่างนี้เราหูอื้อไม่รู้เกิดจากอะไร
ขอยึดคุณพระ เป็นร่มโพ อิติสุขโต เริ่มต้น ว่าสาธุ สาธุ ขอจงบรรลุ เป้าหมาย ทั้งผู้ชม หญิงชาย ทุกท่านจงได้ มรรคผล มาช่วยกันสร้าง ความดี เพื่อเป็นสี แก่ตัว จงเลิกละ ความชั่ว อย่าทำตัว ช่อชน ขอให้สบาย คลายลำบาก พ้นไปเสียจาก ความจน
ระผม นิรันดร์ อัญชล ขอ เอ่ยวจีจากใจ ขอบคุณจริงๆ ทั้งหญิงและชาย ที่ท่าน มีใจกุศล พี่น้องทุกท่าน วันนี้ ทุกคน ที่มีเมตตา เพราะท่านมาช่วย สมัชชา ด้วยความ ศรัทธา ท่วมท้น ขออวยชัยและให้พร จง ทากวร วัฒนา ให้ทุกคนโชคดี จงมีค่า ทั้งเงินตราก มากล้น ให้รวย ร้อยล้านกันทั่วหน้า เพราะเป็นปี มหา มงคล
นามผมนะลือ ชื่อธเนศ
นี่ชื่อธเนศ
ผมชื่อว่าเวชชายัน
และผมชื่อนาย
ไม่ต้อง ไม่ต้องมึงไม่ต้อง
ไม่ตรี
ไม่ต้อง แหม
ท่านคงเคยเห็น
ไม่ต้อง โอ้โหเผลอไม่ได้มึงเนี่ย
เราสองคน รักกัน จะไม่มีวัน พังโคน
เมื่อเกิดเป็นคน ต้องมีราคา อย่าให้เสียค่า ของคน
ถวายบังคมองค์ราชบุตร
เจริญสุขเถิด
กระผมชื่อ
ไม่ต้อง โอ้โห ไม่ต้อง
โอ้ยยัง
อุ้ย
ทำไมมันร้อง
ไม่ได้ร้อง
อุ้ย
ได้ล่ะ
ยังไม่ได้ร้อง
อุ้ย
โอ้โห
มันยังไม่ได้ร้อง
ห้ามทางโน้นแต่ทางนี้ให้มือไป
ลืม
มันติดไวโอเลตด้วยวะ
พระเอกเขาก็มี ขนนก
โอ
เอ้
ตัวกองเขาก็มี ขนนก
อมีทั้งนั้น
ผมเป็นตัว ตลกอยากมีขนนก สักภูมิ
อ๋อ
เลยตัดสินใจ ถอนขนแม่ยก
ทำไมเหรือ
มาเป็นขนนกตะกุม
โอ้โห นี่ ลูกศิษย์อาจารย์เด่นชัย
เป็นไง ลูกศิษย์อาจารย์เด่นชัย
อ๋อ
เราสองคนนะจะแย่วันเนี้ย
ทำไมล่ะ
จะสู้เด็กไม่ได้ไอ้หนู
สงสัยมึงกับกูจะตาย
จะถอนขนแม่ยกมาเป็นขนนกเหรอ
อย่า
เอ็งต้องดูด้วยนะเด็กมันร้องเนี่ยคือลิเกร้องแล้วต้องฟังแล้วต้องกลับไปคิดด้วยว่า
ทำไม เออ
ขนนกเนี่ยมันสีขาว
เออ
ถ้าเอ็งจะถอนขนนกแม่ยกเนี่ยแม่ยกมึงจะมีขนขาวๆให้ถอนเหรอ
อ้าว
บอกเขาไปว่า
ก็ให้มันเลือกถอนเอาสิ
มันจะต้องเลือกกันสิ
เออ
เดี๋ยวเอาแม่ยกนิรันดร์ก็ได้ขนขาวดิ
เฮ้อโอ้แสดงว่าแก่ทั้งนั้นนะที่ เอ็งก็ว่าแม่ยกแก่นะที่
เอาแม่ยศนิลามาขายซะแล้ว อั
แต่ที่
นนี้น้องเองน้องลูก
ถวาย
อ๋อเป็นน้องเหรอ
ศิษย์อาเดนชัยใช่
อ๋อเป็นน้อง
ท่านราชโอรสเวชยันต์
นี่น้องนี่กินควายอบน้ำผึ้งเข้าไปไง
หวังอนาคตจะให้พึ่งเป็นพระเอกไหนจะไม่ได้
กูคงจะไม่อยู่รอมันเป็นพระเอก หาย2 วันก็จะตายห่าแล้วเนี่ย
สหายรักแห่งเรา
นับว่ากระหม่อมธเนศมีบุญนัก ที่ได้สหายอย่างพระองค์ท่านเวชยันต์
เมื่อสักครู่นี้น่ะ เจ้ายกมือไหว้เราอีกแล้ว เราบอก เจ้ากี่ครั้งแล้วว่าเราเป็นเพื่อนกัน ไม่จำเป็นที่ต้องทำความเคารพอยู่ในสำนักดาบนี้เราอยู่ในฐานะอันดอนเดียวกัน
แต่กินอย่างเงี้ยมีเพื่อนเป็นเจ้าสบายมึงเชื่อกู
แล้วแกสองคน
คงนับว่าเป็นบุญของโกไสยนครที่มีองค์ราชบุตรในเก่งในด้านเชิง
ฝากตัว
ดาบเชิงทวน
เวชยันต์ ยามนี้วิชาเพลงดาบและเพลงทวน ที่พวกเราทั้ง 4-5 คน ซึ่งเป็นศิษย์ร่วมสำนัก ต่างก็ร่ำเรียนวิชาจนจบสิ้นแล้ว พระองค์ท่านนั้น อนาคตภายภาคหน้า ก็จะได้ขึ้นเถลิงราชเป็นองค์พระมหากษัตริย์ ส่วนกระหม่อมธเนศนั้น ก็คงจะเป็นทหารเหมือนกับท่านพ่อ พระองค์คิดเห็นประการใดพะยะค่ะ
สายเลือดของชายชาตินักรบข้าวทุกคำน้ำทุกหยดของแผ่นดิน พ่อของเจ้านั้นทำหน้าที่นี้ได้ดีที่สุด อนาคตในภายเบื้องหน้าถ้าหากว่าเพื่อนข้าพเจ้าเวชยันต์ได้ขึ้นของราช นายทหารคู่ใจเยี่ยงท่านธเนศที่มีฝีไม้ลายมือ เก่งไม่น้อยไปจากข้าเวชยันต์จะต้องเป็นทหารเคียงบ่าเคียงไหล่ข้าพเจ้าเป็นแน่
ไม่นานนักเราคงจะได้พบกัน
นี่จะไปไหนกันเนี่ย
ฉันจะกลับไปหาพ่อกับแม่ราชรถเขาต้องเสด็จกลับเขตพระราชฐาน
ข้าพเจ้า
หม่อมฉันก็จะต้องลาพระองค์พะยะค่ะ
ใช่ อ้าวแล้ว
6 โมงมีนัด
ท่านไม่ไปกับเราอย่างนั้นเหรอมี
ไปไหน
ไม่
นัด
นัดอะไร
ไป
กับใคร
จะไปที่สะพานชมัยมรุเทศ
ไป
ไปเหอะมึงไปคนเดียวเดี๋ยวกูแยกตัวไปธเนศแล้วกัน
กลางวันไปหาเลยร้อนจับตาแตกไปกลางคืนนะสบาย
ขอให้ธเนศจงโชคดีแล้ว ขอให้ท่านทั้งสองคนโชคดีนะ ไปกับเรา
เพื่อนใจดีมีหนึ่ง
พระเจ้าค่ะ
ถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิด ริษยา
อ้วนไม่ไปด้วย
เหมือนมีเกลือ
จะพาไปฝากคัน
มีอยู่หน่อย ด้อยราคา ดีเสียกว่าน้ำเค็ม เต็มทะเล
เพื่อนที่คิด ริษยา เหมือนจะเบื่อ
ไปกับฉันใช่ไหม
ทำให้
ใช่
เรือล่มจม มีทมเท ข้าวกับเกลือกินได้ไม่ส่วนเส น้ำทะเลดื่มกิน ยังสิ้นตาย เราอย่าดึงฟ้าต่ำ ทำหินแตก เราอย่าแยกแผ่นดินสิ้นสลาย
อยู่อย่างไทยใช่ของไทย ดูลิเกไทย จำกันได้เตือนตัว เรื่องชั่วดี
ลาองค์ราชบุตรเลยพระเจ้าค่ะ
ขอให้ท่านจงโชคดี ขอให้ทุกคนจงโชคดี
ทูลาพี่ค่ะ
มีโอกาสเราคงได้พบกันนะธเนศ
พระเจ้าค่ะ
ไปเถอะ
โอ้ โอ้ ชีวิต เมื่อถูกลิขิต จนวุ่น หรือเป็นเพราะบาปบางบุญ มาคอยกระตุ้นฝังตรึง ชีวิตต้องจรร่อนเร่ เมื่อยามเส เจ็บแสบ ยามที่ตกอับ นาง เอก ต้องอยู่อย่างแบบอ้ำอึ้ง นึกถึง อดีตครั้งใด น้ำตาก็ไหล ล้นเลีย ลูกจากแม่ ผัวจากเมีย ต้องสูญเสีย ซึ้ง เมื่อครั้งสงคราม หลัง ลุก สองแม่ลูกหนีตาย แม่โอบอม ลูกชาย พา ลูกลี้ภัยมาถึง แม่ฝากลูกเอาไว้ อยู่กับใคร ไม่รู้ แม่ถูกเขา ตามขู่ ชีวิตไม่อยู่ถึงเครื่อง โอ้สายรัก สายเลือด ครั้งแผ่นดินเดือดไม่ลืม สะอื้นครวญชวนให้คลึม หัวใจ กลัม คลางหึง เวลาที่ผ่านนานหลายปี ลำดับ บัญชี ความช้ำจมอยู่ในฉากรับวิบากกรรม ในเล่าคุณธรรมถามถึง เหลือเพียงความเศร้า เคล้า คลุก เหลือเพียงความ ทุกข์ผูกแฟน เคยกอดลูกแนบแอบแน่น อยู่ในอ้อมแขน ข้างหนึ่ง แล้วกล่อมด้วยเพลง นกเอียง ไม่ให้เสียง เอ็ด เอิง นกเอ๋ย นกเอียง มาเลี้ยง ควายเท้า ควาย กินข้าว นกเอียงหัว โต
แม่
คิดถึง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรมึงไงธเนศ
ไอ้เอ็งไปรู้จักเขาเลยไปเรียกเขาแม่
อะไรเนี่ย เออ รู้จักเขาไงเนี่ย
ใครเฮ้ยไม่รู้จักไปเรียกเขาแม่ได้ยังไง
เออ
เป็นอะไรวะ เอ็งเป็นอะไร เรียกเขาแม่ไม่รู้จักกันนะ
จบเสียงเพลง นกเอียง
กูก็คิดถึงแม่กูเหมือนกันแหละ
แม่มันยังอยู่เหรอ
ควรด้วยเสียง อัดอั้น ผมปาดน้ำตา ด้วยอาถรรพ์
เฮ้ยเดี๋ยว
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
รู้จักเขาไงเนี่ยธเนศ
เงื้อมือมาแล้วจะบีบคอหรือเปล่าวะเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้หนู
เรียกผมเลยไอ้หนูอะ
บ้าปะเนี่ยมึงอะ
ไม่รู้เห็นมองกูดิ
อย่างแกหนูไม่ได้แล้ว
เหรอ
ปาดน้ำตา ด้วยอาถรรพ์ โดยที่ไม่ทันถามถึง เสียงที่ครวญ จวนใจจะขาด
คุ้นหน้า
ช่างมีอำนาจเพียงนี้ ท่านอย่าพึ่งเกลียด เสียดสี มองท่านเป็นที่ ซาบซึ้ง พ่อแม่มารับ ดับสูญ ต้องจากไออุ่นสวงอก ลูกต้องเผชิญ ละเหินละหก เหมือนตกนรก ก้นบึง หัวใจของลูก ทั้งดวง ถูกใคร มาลวง มาดึง
เฮ้ยเป็นอะไรนายธเนศ
เฮ้ยเอ็งเป็นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเฮ้ย
เอ็งเป็นอะไร เอ๊ะแปลกเว้ย
เห็นผู้หญิงคนนี้เฮ้ยข้าไปถามดิ
โอ๊ย
มา
ทำไมใจฉันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะวันนี้
นะ